ครับก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ พบกันอีกแล้วครับผมช่องเขยอำนาจ Channel ครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศตลาดนัดคือเก่าแล้วครับหา ซื้อหนูนาไปออมแล้วก็ซื้อไก่บ้านไปย่างไปกินครับผม ตามผมมาเลยครับพี่น้องผมจะพาไปเบิ่งแม่ค้าแม่ขาย ครับว่า ของกินอีสานมากมายแล้วครับผม ตามมาครับตามมา นอนนี่ก็
ทำเซเว่นได้ก็โอเคแล้วนะ
ครับตามมา นี่น่าจะเป็น เครื่องในหมูครับพี่น้องเครื่องในหมู เป็นผักหญ้า มะละกอมะม่วง
ม่วงน้อยบ้านเรา
สตอ
ม่วงเบา
ครับผม กุ้งครับกุ้ง น้ำกุ้ง
ปลานี่ตัวน้อยๆนี้ป่ะเนี่ย
ไปครับพี่น้องมาครับพี่น้องมาตามมาครับพี่น้อง เนี่ยงูเนื้องัว เนื้อบัวเนื้อบัว ครับพี่น้องตามมาครับผม ทั่วปีทั่วปี ทั่วปี หนังงัวหนังงัวครับ หนังงัวหนังงัว ครับครับพี่น้องตามมาครับตามมา
เหลือซ้ำนี่เด้อ
ตามมาครับตามมา
ไปบ้านละ170จ้า สั่งมึงได้จ้า โอนได้จ้า
ไก่บ้าน ข้าวเม่า งามๆครับข้าวเม่า
ไอ้ล่ะ
ปลาซิวขีดละ20 บาท ขีดละ20 บาท
ตลอดนะ เป็น 200 พอดี
เอาข้าวเม่าเนี่ย ข้าวเม่า
ถุง 20 ได้
ครับ ตามมาครับ น้อง มาเบิ่งคน
ก็ซื้อเองนะหนู
อันนี้ อันนี้ หาซื้อหนูนาครับพี่น้อง หาซื้อหนูนาก่อน ตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ
ปลาไหม ผักไหม ขนมไหมครับ เลือกได้ดูได้นะ
5 บาท 5 บาท ขนมบัวลอยเลือกเลยมา ส่งมา
บวชฟักทองก็มีนะ
ขนมกล้วย
ข้าวต้มมัด ขนมกล้วย
ขนมกล้วย
ขนมกล้วยหนึ่ง อะไรไหมครับ
เอา
ข้าวต้มคลุก
ต้มคลุก
เลือกกันเลย เลือกกันเลย
เลือกเลยนะครับ ขนมเลือกเลยนะ ทำกันใหม่ๆเลย
มากันมา 5 บาทเลยครับ 5 บาทเลย
ครับ แป๊บนึง
เอา
ขอบคุณครับ
ให้ใบมะกรูดก็ 5 บาท 5 บาท
วันนี้ไม่ขาย
ปลาขาวไข่เหลือง
กัดข้างบนมันไม่ ข้างล่างไม่กัด เลือกเลยจ้ะป๋า อะไรดี มันเดินแล้วมันสี เดี๋ยวซื้อถุงเท้าไม่เป็นไรจ้ะ มันไม่ได้ใส่ถุงเท้า กบนกเลือกได้ค่ะ
อันนี้กี่กล่องคะ เอาสามกล่อง สามกล่อง อันนี้สอง
ครับพี่น้อง ตามมาครับผม หนูนา หนูนา ขายยังไงหนูนา
ตัว 200 ครับ
โอ้ ตัวส่ำกันเบิดบ่
แม่นครับผม
เอาตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง สดๆเลยบ่นี่
ครับผม
ตัวนี้ ตัวไหนใหญ่ใช่ปะ
ตัวที่ไหวครับเนี่ย
บ่
แม่นตัวนี้
บ่
200 บาทครับ
บ่ลดบ่
ลดแล้วครับ กว่า
บ่ ได้หนูนาแล้วครับพี่น้อง ได้หนูนาแล้วได้หนูนาแล้ว ตามมาครับตามมา เราซื้อไปแล้วบ่ครับ โอ้อยู่นี่ยังมีนะ ขายตัวจักบาทวะนี่
ตัวใหญ่180ตัวน้อย150จ้า
โอ้ซื้อมาเลย <laughs> ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
20 บาทครับ
โอ้ของกินหลาย
หน้า10 บาทผมพริก10 บาทจ้าผมหน้าบ่ค่อยเผ็ดจ้าผมหน้าเปรี้ยว พริกบ่แน่จ้า
นาวบ่เผ็ด หน้าบ่เผ็ดเพิ่นว่า บ่พริกบ่แน่ว่าซั่นบ่พริกอาจจะเผ็ด <laughs> โอ้ ใส่อ่อนหมูตัวนี้พี่น้องใส่อ่อนหมู ปูดองปูดอง ปูนาโลหัวหอย
270ค่ะ
หัวหอยหัวหอย ตามมาครับผม ชมบรรยากาศตลาดนัดครับผมของกินมากมาย ครับคลิปเดินตลาดนัดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ช่องเขยอำนาจ Channel กด Subscribe ให้หน่อย อันนี้ อาหารทะเลเป็นโซนกุ้ง ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้ง ไก่บ้านนะข้าวเหนียวนะครับ
4 5แล้วก็6
เดี๋ยว ครับพี่น้องมา ตามมาครับตามพี่น้อง ตามผมมาครับชมบรรยากาศตลาดนัด โอ้โห
นี่ก็199
เอาเครื่องโล่ครับ
ฮะ
เอาเครื่องโล่
เอาเครื่องโลกมาเลยจ้ะเลือกมาเดี๋ยวใส่ถุงให้ เครื่องโลสิบ่สองหน่วยบ่2 ขีดครึ่ง มา
หยิบเพิ่มครับลุงหยิบเพิ่ม2 โล 120 2 โลโลละ60ต้องพูดอย่างนี้
แกเอาครึ่งโลเอง
โลละ70 ครึ่งโลมันจะไปอิ่มอะไร
อืม อืม
กินเยอะเดี๋ยวไวหวานขึ้นเนาะ
กินเยอะไม่ดี
มันก็อร่อยอยู่นะมันเบาหวานขึ้นเด้อ
อืม
น่าหยิบแก้วน้ำมาเลย โอ้โห
ได้
อุดหนุนประจำทุกทิศ
ซื้อประจำ
อืม
ใส่ละ
ฝาก
4 ขีด
นะ
4 7 28 บาท
เอาอีกลูกหนึ่ง
เอาลูกสุกแล้วลูก
ก็ให้ครบโลเลยลุง
โอ้
เอาลูกสุกแล้วลูกแข็งไป
ลูกเอาลูกสุกลูกสุก
นะ
ลูกสุก
โลละ70จ้า2 โลโลละ60นะ
แข็งแค่เอาโอเค อยู่ใกล้ๆมือนี่เอง เอา
แม่ขอถุงเพิ่มหน่อยคุณพี่คนนี้
อันนี้เอาตัวนี้มันออกหวยนี่
อันนี้ซุกไว้แล้วแบบ
นี่ป่ะเอาลูกนี่มันออกหวยนี่เห็นไหม
แล้วแต่
ตู้
เรียกยังล่ะ 8
เลข 8
ลูกนี้สุกจ้ะลุงเขาเปลี่ยนเอา ครึ่งโลพอ35 บาท
อืม
เกินไปหน่อยนึง
อืม
120จ้า ใส่มัด180นะ
โอเคครับ
35 บาท
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ได้พักกับพี่น้องได้หนูเราไปหาซื้อผักไปอ้อมหนูก่อน นะครับตามมาครับ โอ้ ผมมาขอทานก็ ให้ ทานเพิ่นไปครับ5 บาท
ผักบุ้งกำเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะผักกำละ10ค่ะ
ไปขัวหนู โอ้ผักไปขัวหนู
เอาเลยจ้า
จานร้อยเดียวร้อยเดียวเลย
น้องงัวพี่น้องน้องงัว โลละ300บ่ โลละ300น้องงัวครับ เอาผักใส่ขัวหนูเนี่ย จัดมาให้เนี่ย
ไปยังไงครับมาเรื่องอะไร
ผักใส่ขัวหนูจัดมาให้เนี่ย จัดมาหน่อย
เลือกเลยครับ เรา10 บาทครับเลือกเลย ต้นหอมมากเลย
พริกถุงหนึ่ง ครับผมผักขัวหนูพี่น้องใส่ผักใส่ขัวหนู
จานละ50จ้า
ครับ
เนื้อไม่จ้าเลือกได้ดูได้นะจ๊ะ
พี่น้องโอ้ของกินมากมายครับ ข้างล่างอ่างหยา สุกสนิท ผักขมตัวผักอังขมมันบ่ ผักอังขม
10 บาทเลยจ้า10 บาท10 บาทจ้า ผักกำละ10 บาทพี่เลือกเลยค่ะ
เลี้ยงเวลาโอนที่ลงไปที่บอกซื้อมา
ไอ้ไข่ผำตัวนี้ ไข่ผำไข่ผำ
ไข่ผำ
ไข่ผำมาขายอย่างนี้นั่น
ทำกินไม่เป็นหรอก
แจง
ผักกำละ10 บาท10 บาทจ้า
ป้านี่ไข่ผำหรือยัง
ผำจ้าผำ
เฮ็ดกินบ่เป็น ปูถุงเท่าไหร่เนี่ย
50จ้า
10 บาท
ตัวน้อยโพด ขุดได้ค่ะแค่ได้ตัวน้อยค่ะ
ปูนา ปูนาปูนา
ปูนาตัวน้อย
แค่ขีดละ25 บาท
เห็ด สองสาว
มีกอย กอยกอย
กอย50จ้า
โอ้หลายพี่น้องของกินของอยากผักของอยาก นี่ครับ
ร้านนู้น10 บาท
หนูนาไปอ่อมนะครับพี่น้อง ก็ ครับ ก็ขอจบคลิปการถ่ายทำเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับ ชมบรรยากาศตลาดนัดครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำนะครับผมช่องเขยอำนาจ Channel ครับ เข้ามาเบิ่งคลิปผมก็ขอมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนครับ รวยๆทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ